เราจะเปิดวาล์ว เพื่อไล่น้ำออกนะคะไล่น้ำออกก่อนเห็นไหมคะ ก็จะไหลออกมาแบบนี้นะคะ ส่วนน้ำมันนะคะก็จะยังแยกชั้นอยู่นะคะ เดี๋ยวตรงนี้เราขอปิดแก๊สก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้น้ำมันหยดนะคะถ้าเราเปิดแก๊สไว้อยู่น้ำก็จะหยดนะคะ เห็นไหมคะ นี่น้ำก็จะค่อยๆไหลออกน้ำมันก็จะ ลอยเป็นชั้นอยู่นะคะ นะคะ สวัสดีค่ะพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับช่องป๊อบปี้วิถีชนบทนะคะคลิปนี้นะคะเราจะมาเก็บน้ำมันไม้กฤษณากันนะคะ มาดูกันนะคะว่า วิธีการเก็บเก็บแบบไหนนะคะก็อันนี้คือหลอดแก้วใช่ไหมคะนี่คือหลอดแก้วนะคะทีนี้ข้างล่าง <coughs> นะคะจะมีกรวยมีนะคะมีรูนะคะอันนี้มีรูออกนะมีน้ำออกได้แล้วก็มีที่หมุนนะคะ ตรงนี้จะเป็นวาล์วที่สามารถที่จะ เปิดระบายน้ำออกได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บนะคะ น้ำนะคะขัน มาลองน้ำนะคะเสร็จแล้วเราจะเปิดนะคะ เราจะเปิดวาล์ว เพื่อไล่น้ำออกนะคะไล่น้ำออกก่อนเห็นไหมคะ ก็จะไหลออกมาแบบนี้นะคะ ส่วนน้ำมันนะคะก็จะยังแยกชั้นอยู่นะคะ เดี๋ยวตรงนี้เราขอปิดแก๊สก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้น้ำมันหยดนะคะถ้าเราเปิดแก๊สไว้อยู่น้ำก็จะหยดนะคะ เห็นไหมคะ นี่น้ำก็จะค่อยๆไหลออกน้ำมันก็จะ ลอยเป็นชั้นอยู่นะคะ นะคะเดี๋ยวเราจะต้องคอยดูตรงนี้นะคะเดี๋ยวน้ำมันจะเลยทะลุออกไปหาน้ำนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะนี่ เราเอาน้ำออกประมาณนี้ไม่ต้องเอาออกทั้งหมดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหลุดลงไปที่พื้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็นำแก้วบิ๊กเกอร์นะคะ แก้วพลาสติกไม่แนะนำให้นำมาใส่นะคะเพราะเดี๋ยวแก้วพลาสติกจะหดนะคะหดแล้วก็จะมีกลิ่นของพลาสติกนะคะ ใช้เป็นแก้วบิ๊กเกอร์นะคะ ก็จะเอามาลองน้ำมันไว้นะคะ เดี๋ยวเอาแบบนี้ดีกว่านะคะเราเพราะว่าเราก็เสียวนะคะกลัวน้ำมันหกเราจะยกแก้วขึ้นมาชิดขอบตรงนี้เลยนะคะเสร็จแล้วเราก็หมุนนะคะให้ น้ำมัน ไหลออกนะคะตรงนี้จะมีรูนะคะเป็นวาล์วที่มีรูให้น้ำมันไหลออกนะคะ เราก็จะใช้แก้วมารองแบบนี้นะคะ ก็จะเปิดเอาน้ำมันนะคะ แต่ว่าในขั้นตอนนี้ยังขายไม่ได้นะคะ เราจะต้องนำไปกรองอีกนะคะต้องไปผ่านผ้ากรองน้ำมันอีกนะคะเพราะว่าในนี้ก็ยังปะปนน้ำอยู่นะคะ พอหมดแล้วนะคะ หมดแล้วเราก็ปิดวาล์วเหมือนเดิมนะคะเพื่อไม่ให้ น้ำไหลออกมานะคะแล้วเราก็จะต้มต่ออีกนะคะเป็นเวลาอีกสองวันนะคะ หลังจากที่เราต้มมาแล้วสองวันสองคืนนะคะ เราก็จะต้มต่ออีกสองวันก็แล้วแต่ไม้นะคะถ้าไม้ออก มากเราก็จะต้มเป็นอาทิตย์นะคะ เสร็จแล้วตรงนี้เราก็เปิดแก๊สนะคะ เดี๋ยวจุดแก๊สตรงนี้น้ำก็จะหยดลงมาเต็มหลอดแก้วเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะน้ำมันที่เก็บมาได้นะคะก็น้ำมันดำๆนะคะน้ำมันกฤษณาสีดำก็จะลอยอยู่ข้างบนนะคะแล้วก็ข้างล่างที่เป็นใสๆจะเป็นน้ำนะคะ ก็ ยังขายไม่ได้นะคะเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปกรองเพื่อแยกน้ำออกนะคะเพื่อให้เหลือแต่น้ำมันเพียวๆนะคะ ก็ วิธีการกรองน้ำมันก็จะขอเป็นคลิปหน้านะคะอันนี้ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะเนี่ยวิธีการเก็บน้ำมันก็มีแต่เพียงเท่านี้แหละค่ะน้ำมันนะคะที่ได้เนี่ยก็จะประมาณนี้นะคะแก้วนี้ก็คือแก้ว บิ๊กเกอร์นะคะปริมาตรก็จะมีบอกห้าสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยนะคะดูจากคร่าวๆน้ำมันสีดำนี่ก็จะอยู่ประมาณ ไม่ถึงร้อยกรัมนะคะ ก็ก็อยู่ประมาณสักประมาณหกเจ็ดดอลลาร์ประมาณนี้นะคะ ดอลลาร์หนึ่งก็สิบสองกรัมนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูอีกที่หนึ่งตอนกรองน้ำมันนะคะว่าจะได้สุทธิทั้งหมดได้กี่กรัมหรือได้กี่โดลาร์นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะขอลาทุกๆท่านไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ